ไปเลย
ยาวกว่าเมื่อวานนี่กะที่ผมททำคลิป
ใช่
ว้าปังเรียบร้อยหน้าพัง
เอ้ยเดี๋ยวผมถอยไปเอากลางนี้ก็ได้
ไปครับพี่น้องทุกท่านไป มือแม่นบอกพี่ไม่ดีไป มาแล้วเหรอมาแล้วยังครับไปแล้วนะ
ไปไปครับผม
ตามกันมาแล้วครับผม
โอ้โหสามเอ็มไม่แรงผมว่าเครื่องเดิมนะครับ <laughs> โอ้รถไฟมาแล้ว แต่ละขบวนยังยาว
ของฮานาบอยสามขบวนใช่ไหม
ใช่ใช่สามสามหางเลยครับผมเนี่ย สามตู้
ว้าวว้าว เฮ้ยโอ้ตกใจ
อ๋อโอ้ โอ้ ผมขับมัวซัวอย่างเงี้ย
เออ โอ้โหคันนั้นก็เป็นไฟมาเลยครับ ไปครับไป
ฟาดไม่แรงเลยครับ
แรงนะครับไม่แรงเลย
ใช่ใช่ครับนะ จะขึ้นเขาไหวเปล่าไม่รู้เนี่ยครับคุณนะ
ลองดูครับลองดู
โอ้เสียวรถไฟมาครับ
เปี้ยงเข้าให้นะครับเนาะ สาม เอ็ม สีแดง
โอ้สามเอ็มหมดเลยนะครับเที่ยวนี้ครับ
หมดเลยครับหมดเลยเที่ยวนี้
<laughs>
อะไรพี่รถไฟบอบเหรอ ยังว่าด้วยกัน
ฟิว
กลับมาแล้วจ้า
<laughs> เออเวลาหัวหัวหน้าเร่งเสียงเกมเร่งตรงไหนครับ
เร่งในหน้าจอเลยครับมันลดเสียงเกมผมในตรงเสียงอ่ะ เห็น เขาเรียกอะไรครับตรงตรงที่มันไปตั้งค่าเสียงในในหน้าจอเดสก์ท็อปอะครับ
อ๋อครับ
ที่มันเป็นรูปลำโพงเรา
ใช่ ใช่ เวลาเร่งเสียงเกมอะนะครับหัวหน้า
นั่นแหละ ในเกมบางทีในเกมมันร้อยแล้วนะแต่ว่ามันเบาผมก็เลยเอ้าแปลกผมก็เลยไปเล่นอ๋อไอ้นั่นมันไอ้คอมมันไปปรับลงเกือบต่ำอะต่ำสุดเลย
โอ้ครับ แล้วแล้วเวลาเร่งไปเร่งตรงไหนนะครับหัวหน้า
เละ เร่งเสียงนะครับ
เร่ง ครับใช่ครับหัวหน้า
พับพับจอลงไปแล้วก็ดูมุมมุม
โอ้แสง
มุมอันนี้นะครับมุม
มุม
มุมมุมขวาจอมุมมุมล่างครับขวาจอ
อ๋อล่างล่างสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะเป็นรูปลำโพงอะครับเห็นไหม
อ๋อครับผม
แล้วหัวหน้าก็ไปคลิก
ผมผม
แล้วก็
ผมตั้งไว้ร้อยแล้ว
สุดเลยเหรอครับ
สุดสุดแล้วครับหัวหน้า
มันต้องไปตั้ง
เกมก็สุดแล้วครับ
อ๋อมันเป็นรูปเกมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับในในเกมผมก็ตั้งสุดแล้วครับหัวหน้าแล้วมันเสียงไม่ค่อยมี
อ๋อเหรอ
เอาเอาปูม
อ๋อ
เรียบร้อย หน้าไฟผม
แตกหมด
แตกครับ <laughs> แตกหนึ่งครับหัวหน้า
ไปหัวหน้าบิวไปก่อน ตามด้วยหัวหน้าหยอง โอ้ลูกพี่บิวฮาตีโค้งครับน้องพี่น้อง เบิร์นตัดเบิร์นตัดบ่อยพี่เบิร์นเบิร์นอยู่ลูกพี่รถมันตัด ถนนเราก็ใหญ่อยู่นะลูกพี่ มันแคบ
ใหญ่ๆอยู่ครับหัวหน้า
มันแคบเป็นบางจุด
อ่าแคบนี่ผมผมทำให้มันแคบๆครับหัวหน้า แบบจะได้อรรถรสในการขับมากขึ้นครับหัวหน้า
บ้า ครับผม โค้งแรกๆนี่ไม่เท่าไหร่มันเป็นหนักโค้ง โค้งข้างหน้า
ผมผมโค้งผมโค้งแรกกระลัดแล้วครับหัวหน้า ยาวจัด
หัวหน้าสามคนเดียวไง แต่หัวหน้าเป็นพ่วงสั้นหมดเลยใช่ไหมล่ะ
พ่วงยาวเลยครับหัวหน้า สี่สิบอันหนึงแล้วก็สามสิบสองอันเลยครับหัวหน้า
อ๋อ โอ้หัวหน้าบิวเราหวาดเสียวจัง เรียบร้
เดี๋ยว
อย เรียบร้อยครับจังหวะนี้
เดี๋ยว
ตก
รอลวงลูกพี่บิวเอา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 ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
โอ้
ตู ปรึง
เรียบร้อยเลย นะ
นั่น
เบรกไม่อยู่อ่ะ สามเอ็มมันเป็นไรไม่รู้อ่ะ จริงลองขับไปรู้แล้ว
เออ เรียบร้อยต้องแมคโครไหม น้องน้องขับแมคโครมาได้ไหม
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นใหม่
อ่าอ่าครับผมปล่อยปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ครับผม
ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวผมน่าจะเอาจบไหมครับหัวหน้า
จบจบครับจบ
อ๋อครับผมได้ได้ครับไปไปเลยก็ได้ครับหัวหน้า อุบัติเหตุหนึ่ง <chuckles>
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เหลือๆครับ
เนี่ยผมเป็นอะไรโค้งนี้ไม่รู้อะ
โอ้ <chuckles>
มันเลยผมก็เลยครับผมก็เลยนะ
รอบที่แล้วก็โค้งเนี่ย
ต้องเบรก
โอ้
บู๊ตู่บึ้มมันเป็นอะไรปะตู่บึ้ม ไปใส่บลูพีหรือบาเวอร์ไปส่งแอนตู่อยู่โกดังครับเอาไปลงตู้อยู่โกดังนั่น นี่นี่อีกโค้งนึงอีกโค้งนึงนี่นี่นี่โค้งนี้โค้งนี้ โค้งอันตรายเลยนะครับ
ลัดไปแล้วครับผม
บอยรัดเอาเลยอะ
<chuckles>
ด้วย
โค้งไม่พอ
จน
<chuckles>
จนตัวลูกเอียงเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ สองหางเขาระดับนี้แล้ว สามหางอย่างผมจะเหลืออะไรนะครับ <chuckles>
โอ้โหลูกพี่ อะไรครับเนี่ยลูกพี่
เรียบร้อย
<chuckles> โอ้ อุ้ยช็อตเด็ดช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
หน้าลอย หน้าลอยเลย
เลี้ยวเลี้ยวไม่เข้าครับ อาจา
เฮ้ยไอ้บ้า
จะเลี้ยวเข้าด้วยไงหัวหน้าหน้ามันลอยอยู่
นั่นสิครับ
เบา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 
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่โอ้ลำบากลากดำเท่านั้นเนาะ
โอ้เบรกเบรกเบรกโอ้โหเสียวเสียวแทนครับหัวหน้า
ระดับ นายหยองคนตกเขา เอาลูกพี่
<chuckles> โอ้
เอ๊ลูกพี่ไม่ไม่ได้ครับลูกพี่ อู้ลำบากเลยเด้อแบบนี้ครับผมว่า เราจะได้ต้องนอนกันที่นี่ก่อนนะครับกินข้าวลิงกันที่นี่นะเนี่ย มันไม่เหินอ่ะมันเอ้ยมัน อ่ะ
หัว หัวหน้าต้องลงลงไปอีกครับ ถอยถอยถอยลงไปอีกหน่อยครับ
ลงเลยนะครับ
ถอย ถอยถอยถอย
ให้เหลือล้อหนึ่งได้อยู่มั้งเนาะเนาะ
อ่าใช่ใช่ครับอ่าโอเคโอเคครับผมเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลยครับหัวหน้าอ่าได้ได้นะครับ
เหลือสักล้อหนึ่งครับ เออเออ
สสโลเลยครับหัวหน้าอ่าครับผมนี่
โอ้โห
วาย ไม่เข้า
ไม่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไหมเอาไหม
<chuckles>
นี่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 
เลี้ยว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 เลยครับผมอ่าโอเคสวยครับหัวหน้า
อืมแน่นอยู่บ่ลูกพี่ สวยเลยลูกพี่รถไม่แลน
ลูกตุกตกยังอ๋อลูกลูกยังไม่ตกครับไปได้ไปได้
เดี๋ยวครับหน้าผมค้ำครับลูกพี่
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อย
ไม่
ลูก
เรียบร้อย
ไม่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 
จ๋า ลูกจ๋าลูกจ๋า
แม่จ๋าลูกลาก่อนนะครับ
จ๋าอย่าทิ้งแม่สิลูก
โอ้โหลูกพี่ไปที่ละหำมึงอยู่ที่หยังล่ะลูกพี่โอ้ อยู่ทำไม
เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โหสวยสวยครับหัวหน้า ป้าสามเอ็มสามเอ็มผมจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
บา ผมจะดูรอพวกคุณ <laughs> มันลูกพี่มันต้องพ่วงแบบนี้ละ อย่างชอบตู้บึ้ง เดี๋ยวผมไปจอดรอเพื่อนๆก่อนครับ ข้างบนเลย
หน้านกต้องเลี้ยวมาเลยครับเลี้ยวมาเลยเลี้ยวเลี้ยวอ่าเลี้ยวมาเลย นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
ลูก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 หัวหน้าลูกลูก ค้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวผมชนชนไปให้ครับหัวหน้า
หัวคอนลงเลยพี่ได้อยู่นะ
ดูสามพ่วงอ่ะ จะไปแล้วเราดูสามพ่วงอยู่
ไปไปเลยครับพี่ไปเลยครับพี่ไปเลยครับพี่ส่งแล้วผมส่งมาแล้ว
เดี๋ยวไป
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูสามพ่วง
หน้าลอยหน้าลอย
โอ้โหลูกพี่
ลั่นลั่นมาก
เฮ้ยเฮ้ยลูกพี่ โอ้โหบาดเสียว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดึงหัวลง
เอาอีกแล้วตามหัวหน้าอีกแล้ว
นั่นเลยพี่มันต้องหักจ้อเลยนะ โอ้โหหน้ายกครับพี่โอ้โหแรงมากเออได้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 ปะ
ลูก ลูกลูก ลูกน่าจะได้ผล
ได้ พ้นพ้นเบิร์ด
โอ้รถแรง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  โอ้โหรอดตาย
พ้นหมดพ้นหมด
โอเคครับผมไปก่อนนะครับ
พ้นหมด
ครับผมฝันดีครับผม
นะ
ฝันดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ครับผม
ไปครับต่อเรา สามสหาย
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีงานน่าเล่นอยู่ มีงานตอนตีสี่
อ่าใช่ใช่ โอ้ ของของของหัวหน้า คนดูกี่คนครับนะหัวหน้า
สิบแปดเอง
โอ้
เยอะอยู่
แต่ ตามหลักประมาณเท่าไหร่ครับหัวหน้า
ประมาณนี้แหละครับ
ประประมาณ กี่คนดูนะครับหัวหน้า
นี่แหละ สิบยี่สิบนะครับช่วงนี้
อ๋อครับผม
แต่การเข้าถึงมันเขาอาจอาจอาจคนที่แบบดู ดูแบบ เข้ามาแล้วก็ไปเข้ามาแล้วไปนะครับสลับกันเนี่ย มันก็
อ๋อ
พอจบไลฟ์มันก็จะเข้าถึงประมาณ
ประมาณ
บางทีก็หมื่นอย่างเงี้ย
โอ้ แจ๋วแจ๋วครับหัวหน้า
ถ้านับการเข้าถึงทุกการเข้าถึงนะครับ ไม่งั้นก็พันหลักพันขึ้นไป ได้การได้การเลยพี่ หัวเงาครับครับผม ไปครับไป โอ้
โอ้ อืดขึ้นทิ้งหัวสั่นนะครับหัวหน้าสามลูก
ใช่ ผมก็สั่นเหมือนกันขนาดแค่สอง
<laughs>
สั่นเป็นบ้าเลยครับ
ใช้ใช้งานโหดจริงๆนะครับหัวหน้า
โอ้ใช้ให้คุ้มรถก็เก่าอยู่
ใช้คุ้มเลยนะครับหัวหน้า
คุ้มครับคุ้มอู้
ลากลากแต่ละที
โค้งนี้ได้อยู่ครับโค้งนี้ได้อยู่ ไปอู้รถไฟประคันนั้น
<laughs> อย่างยาว
โค้งที่มันจะขึ้นยากกับรถคันพวกนี้ก็คือโค้งที่มัน โค้งขึ้นเนาะโค้งลงไม่เท่าไหร่ครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับหัวหน้าโค้งขึ้นเนี่ย
โค้งขึ้นนี่เหินเลยอ่ะหน้า
ลำบากเลยครับหัวหน้า
ดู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 ลูกผม ตกเลยเนาะตกเลยเนาะ
โอ้โห เวลาหน้าลอยแล้วรถเลี้ยวไม่เข้าใจหายนะครับหัวหน้า
โอ้ยเบรกยังไม่อยากอยู่เลย
ใช่ใช่
เนาะมันมันเหมือนมันจะไหลไปเลยอะ
อันตราย นะ ถ้าถ้าฝนตกมีฮาเนี่ยครับหัวหน้า
ฮาเลยหรือตุ้มเปะ
โอ้โหลูกลัดโค้ง ให้ให้ตามแม่ไม่ค่อยจะตามครับลันตลอดเลยครับหัวหน้าลูก
ลูกไม่รักดี
แม่ก็จะตกทางนะ
<laughs> ลูกก็ดันแต่แม่
อุตส่าห์
ลูกสามดันแม่หนึ่งแล้วไม่ยากเลยแม่ <laughs>
ลูกลูกสี่คงไม่ได้แล้วนะครับหัวหน้าผมว่าตัน ล่วงครับลูกล่วง
โอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
ขอสามสามไป
ผมว่าขับบ่อยๆก็ชินนะครับหัวหน้าตอนแรกๆก็เสียวเสียวนะครับหัวหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เสียวเสียวไหมครับ
เสียวเสียวตอนนี้ก็เสียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เบาเบาเบาหรือยังครับหัวหน้า
เสียวอยู่
โอ้ผมว่ามันมันชินกับผมซะแล้ว
ยังคงเสียว โอ้โลนานุคือแรงแต่ลูกพี่ ถ้าไม่รู้ผมไปอ่อนหลอนหลอนอะไร
<chuckles> โอ้หัวหน้าลองไปหกไปเจ็ดเลยครับหัวหน้า
ผมลากยาวเกินหนึ่ง
โอ้โห กินกินน้ำมันนะครับหัวหน้าไม่เถิดเกียร์ครับ เครื่องเครื่องรัวครับหัวหน้า <chuckles>
ไม่เกินเกียร์สองถ้าเข้าเกียร์สามรถไม่ไปเลยดับอย่างเดียวเลย
โอ
มันต้องเลียเลยคาร์ดอีกแล้วโอ้ขี้เกียจเลยปวดขามากนะให้ผมเลียคาร์ดเลย
้ ใช่ครับ
เก่งขามากเลยโอ
ลิ้นพองหมดนะหัวหน้า
้
<chuckles>
ลิ้นพอง
ใครใครให้หัวหน้าเลียคาร์ดนะนิสัยไม่ดีเลย <chuckles>
ลิ้นพองเลยผมเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยอยู่
<chuckles>
ไปครับพี่น้องแต่ก็เริ่มรู้เส้นมันละทางเนาะ
อ่าใช่ครับหัวหน้า
ชินไปบ้าง
เดี๋ยวก็รู้ลายว่า ว่า ขึ้นไงขึ้นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ฝันดีครับทุกคนฝันดีลูกพี่บิวฝันดีแช่มุดแล้วนะขอหนาขอพูดหลายๆขอพูดหลายๆเลยพี่บุญในฤทธิ์
อ๋ออ๋อบิว เข้าไปดูไลฟ์สดใช่ไหมครับหัวหน้า
อืมมาบอกฝันดี
โอ้นึกว่ามาดูผมล่วงเขา <chuckles>
หน้าบิว นอนแล้วถ้ามีงานก็พักผ่อนครับทุกคน ไม่ไหวนะ ผมงานไม่ค่อยมีครับพรุ่งนี้ก็อาจจะเลิกไปหัวหน้าบอยทำอะไรครับทุกวันเนี้ย
วิ่งวิ่งวิ่งดินครับหัวหน้า
อ๋อวิ่งดินแถวบ้านครับ
ครับใช่ใช่ครับหัวหน้า
สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมในตอนนี้นะครับขอบคุณมากครับผม
ขับสามลูกนี่ไม่กล้ามองห่างเลยครับหัวหน้ากลัวลูกตกเขา <chuckles>
เสียวลูกเลยครับ โอ้โห โอ้เสียวเสียวเสียว โอ้หัวหน้านกเราก็ไหลดีเนาะอยู่เงียบๆไม่คุยกับเพื่อนเลยหรือพี่
<chuckles>
ขับอย่างเดียว หัวหน้านกเซียนแล้วเนี่ยเลี้ยวทีไปอย่างเดียวเลยหัวหน้านก
โอ้ ใช่ใช่ครับ โอ้เห็นวันนี้ขับคล่องเลยครับ
โอ้ ตั้งใจขับมากหัวหน้านกคนเนี้ย
ใช่ใช่
ยอดเลยพี่
ขับแบบ โค้งนี่ใส่โค้งอย่างเดียวเลย
ใส่โค้งไม่เบรกเลย
<chuckles>
ดูแต่เสียงตามหลังผมมานี่เบิ้ลเบิ้ลใส่เงี้ย
<chuckles>
ผมไม่ต้องเบรกนะ หัวหน้าว่าไดลูกพี่อีคิวว่าไดว่าไดหัวหน้าหวัดดีครับหวัดดี เออ ว่าสันห่วงลูกหน่อยบัดดี
โอ้
นี่นี่อีกโค้งหนึ่ง
<chuckles>
โค้งหน้าเหือน แต่ก็
ใช่ใช่นะ
ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับโค้ง
คือ ผมนี่ครับตอนนั้นไม่ค่อยอยากจะเลี้ยว <chuckles>
เออผมเออเออลูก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 อู้หัวหน้านก
โอ้ ลูกลูกบิดลูกบิดครับ
หัวหน้านกสะกิดเหรอ หัวหน้านกสะกิดเปล่า
ใช่ใช่ผมไม่ได้ดู
ไม่รู้ มองข้างหลัง
ดูแต่มองผมอยู่ไกลมองไม่เห็นด้วย
มองข้างหลังเห็นแต่ลูกบิดนั่นน่ะลูกดูลูกหัวหน้านกครับใช่ปะ น่าจะบิดนั่นแหละเนาะน่าจะมันค้ำอะไรสักอย่าง
อ่า ใช่ใช่ครับ
ไปลูกพี่ไป เออ
ถ้าถ้าถ้าใส่
เขาขับรถอยู่โอ้
ถ้าใส่ของมานี่ไม่ต้องคุยกันเลยเนี่ยนะ <chuckles> หัวหน้า
เนาะ ต้องลองใส่ของนี่ขึ้นไม่ได้แน่เลยครับน้ำหนักขึ้นแน่เนาะ ใส่โป้งใส่ปุ๋ยมาเนี่ย
ใช่ใช่
ใส่พวก
และและรถผมว่ารถกำลังไม่ถึงด้วยเนี่ยหัวหน้า น่าจะกำลังเดิมจากรถรถ ต้นฉบับเลยนะครับ
มันแต่งอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับเนาะ
แต่งแต่งได้นะครับหัวหน้า เนี่ยอีอีคันนี้ก็เป็นโมโมเดลจากอีสุสีแดงนะครับหัวหน้า
อ๋อ ไม่ครับมันรถที่เราซื้อมาเนี่ยมันไม่ให้แต่งเราแต่งอะไรเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับหัวหน้า ไม่มีเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรเลยครับ
อ๋อนั่นแหละ
อู้ไปไปกันไวครับ <chuckles>
ผมไม่กล้ามองข้างหน้าบ่อยผมกลัวผมวิ่งเลยไป
<chuckles>
<laughs>
ผมผมก็ไม่อยากจะมองลูกนะครับหัวหน้า อู้นะ
หัวหน้านกขับแรงมากนะตอนนี้
<chuckles> เสียนเสียนแล้วครับหัวหน้า <chuckles> คล่องคล่องแล้วครับ <chuckles> โค้งเหยียบใส่อย่างเดียวเลยครับ <chuckles> หัวหน้า
ผมเล่นเกม Farming Simulator ครับลูกพี่คิว เอ้ยลูกพี่ลูกพี่โอ้แม่ชนโยกเลยพี่เก
อู้ หลบทันหลบทัน <chuckles>
ตามมาติดๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นมาค่อยมาลงคลิปผม ลงสามคลิปไปเลยเฮ้ยสองคลิปไปเลย
อ๋อ ลงลงขนาดนั้นเลยเหรอครับหัวหน้า
ลงไปเลยครับ
อู้ลัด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 โค้ง <laughs>
มองไกลๆ
มาได้ ขนาดลัดโค้ง
ไปครับทุกคน ไปครับไป
อู้ พี่นุกไปไวมาก
อย่างน้อยเราก็ได้ภาพกีฬามันๆได้แล้วครับวันนี้
<laughs>
ไปครับพรุ่งนี้เข้าไป ช่องแคบ เกมน่ารักดีเนาะ หนูชอบจังค่ะแม่นบอลปีโอ้
โอ้ผู้หญิงก็มาดูแล้วครับหัวหน้า
สอนหนูเล่นได้ไหม หนูก็ซื้อเกมสิคะ
นี่หัวหน้าน่าดู
น่าดู หนูซื้อเกมแล้วก็ซื้อคอมค่ะ หนู อี คิว หนู อี คิว นี่บก บกเทิร์กหรือเปล่าลูกพี่ <laughs> หนูมีจุดสองห้อยค่ะปัจจุบันเลยเนาะ ไปลูกพี่ไป ไปยาวๆครับจังหวะนี้ยิงยาวครับ ชิวๆได้ที่เนี้ยใหญ่อยู่ถนนใหญ่แต่ตรงนี้เหินอีกแล้วนะผมมองดูแล้ว เหินอีกแล้ว
โอ้
โอ้ไปได้อยู่ไปได้ถ้ามันรู้จะว่ามันจะเหินมันต้องเลี้ยวทันทีเลยเผื่อโค้งไม่ได้เลยโค้ง
ใช่ใช่ครับหัวหน้ามันงัดกันหน้าลอยเลยหมดนะครับหัวหน้า
ใช่ครับ
เวลาหน้าลอยแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเบรกเลยนะครับหัวหน้า
ว้า ยิ่งเล่นแป้นพิมพ์มันยิ่งกดกดกดไปเลยเนาะ
โอ้ไปกันไวแท้ครับหัวหน้า
เริ่มเริ่มมาเนี่ยละ
เหยียบเหยียบสติงจะเต็มแล้วนะ
เหมือน เหมือนมีคำสั่งจากเบื้องบน เหมือนหัวหน้าตะวันเนี่ย รีบเดี๋ยวนี้เหรอ เราเป็นเกียรติครับ
<laughs>
ไม่ได้เลยพี่หัวหน้าบอยอู้
ได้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 ครับหัวหน้า
ลูกโตเลยน่ะลูกหลังน่ะไอ้ลูกชายคนเล็กน่ะ
เฉียดก็เข้าเลยนะครับหัวหน้า
เชียร์เชียร์ แป๊บนึง
อัดคลิปอยู่นะหัวหน้า
อ่านคลิปอยู่เข้าไม่หมดแล้วลูกพี่ ให้เกียรติผมบ้างให้เกียรติสตรีมเมอร์บ้างครับ
ได้ได้ยินนะครับหัวหน้าได้ยินนะครับ
โอ้ย โอ้นี่ผมต้องถอนเกียร์เลยเมื่อกี้ งานรถผมเล่นโรติเทคมันมันต้องลาก มันต้องถอนกุ้งถอนเกียร์อะไรนะครับ ไม่งั้นดับอย่างเดียวเลย เกียร์สูงแค่เกียร์สามก็เหมือนเหมือนมองว่าสูง
ถ้าถ้าเป็นรถจริงความร้อนผมก็น่าจะยันแล้วครับหัวหน้า เหยียบไม่ละเลยครับ
น่า อูน่าจะเครื่องสั่นหมดแล้วครับเนาะเครื่องพุ่งออกไปแล้วมั้งกระเด็นกระดอนไปแล้วมั้ง
ใช่
แต่ละที่เหยียบดันเหยียบดันขึ้นไป
ไปกันไวมาก นี่ไม่ไม่ไม่เบรกเบรกเบรก
โอ้โห
อู้
เป็นไงลูกพี่กอบกีฬามันมันแล้วมั้ง
เลี้ยวไม่เข้าแล้วครับ
มามามาได้ไหมครับนะ
เดี๋ยวต้องต้องต้องลองครับหัวหน้าผม ล่าสุดเลี้ยวไม่เข้าครับหัวหน้า อ๋อได้เดี๋ยวเลี้ยวเข้าแล้วครับโอ้ลือลือลือ
แจ๋วครับแจ๋วแจ๋วเลย
โอ้ไปไปไปกันเลยครับหัวหน้า ได้ได้ได้แล้วครับผม
โอเคครับ
โอ้โหเลี้ยว <laughs> ไขช่างทำ
ไป
ทำซะ ยากเลยครับหัวหน้าโอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลากแค่สี่หาง
โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเพิ่มครับหัวหน้า แบบ เที่ยวเที่ยวเดียวนี่ จบคลิปไปเลยครับหัวหน้า
ผมไปถึงน่าจะได้ลงรถแล้วไปเลยนะครับเนี่ย
อ่าได้ได้ครับหัวหน้า
แล้วพรุ่งนี้ถ้าเล่นไหวก็ค่อยเข้ามาเล่นครับ เออข้างหน้านกนี่มาแรงแซงอู้ยหน้าเหินเลยลูกพี่ เข้าโค้งทีหน้ายกหน้ายกเลยลูกพี่นก ขับแรงเกินลูกพี่
จิบจิบแล้ว
จิบจิบแล้วหัวหน้านกบอก
พี่นกบอก
แกตีโค้งแกตีโค้งหน้าลอยเลยนะโค้งแคบๆ เออนู่นนู่นลูกต่อเราได้ ลูกดันแม่เข้ากำแพงไปแล้ว
โอ้ห่างห่างกันไกลอยู่นะครับหัวหน้า
ครับผม ผมอาจลูกผมอาจจะมันเล่นง่ายกว่ารถเสี่ยบอย รถเสี่ยบอยมันสามหาง
อืม
ไปครับทุกคน ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
โอ้หลอดหลอดครับหัวหน้าเที่ยวนี้ผม นึกว่าจะไม่รอด
ดู โอเคทุกคนโอเค นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม วันนี้ต้องไปแล้วขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับปลอดภัยจากโควิดครับผม ไปแล้วครับทุกท่านไปแล้วมาสามคันแล้วนะครับหัวหน้าพัฒนาในต้องไปแล้วครับจังหวะนี้ อยู่ไม่ได้แล้ว
ค่อยเอาเอาลงพรุ่งนี้นะครับหัวหน้าตู้
ครับผมครับครับ
ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวผมจอดรอคันแรกเลยนะทางนั้นอ่ะ
ได้ได้ครับหัวหน้าจอดเรียงก็ได้ครับหัวหน้า
เออเออเรียงอะไรไม่หลับเลย คันนี้มันเครื่องคันไหนครับติ๊ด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  โอเคลูกพี่นกสวยงามครับประมาณนี้แหละ โอเคทุกคนไปครับผมครับผมลูกพี่อีคิวอะไรหน่อยพี่ฝันดีครับลูกพี่ขอบคุณครับทุกคนนะครับ สำหรับการรับชมวันนี้ครับผมบ๊ายบายครับผม love ๆครับ love ๆทุกคน